วันนี้นะคะเป็นการแข่งขันระหว่างเจ้านายและลูกน้องค่ะ
ผู้เล่นทั้งสองฝั่งจะมีคำติดไว้ที่หน้าผากจะต้องทายให้ได้ว่าคือคำว่าอะไร
มันใกล้กับอะไรคะ
รถไฟฟ้ามันใกล้กับอะไร
ใกล้กับถนน
เขาจะไปทำอะไรที่นี่ มึงไม่ได้ให้ตอบ ไม่ได้เล่นกับก่อนเล่นกับเจ้ยดิเจ้ยมึงตอบความจริงกูมา เราก็แพ้ดิ
เนี่ยคนเอาชนะ
โหลดแอปเจนชนะก่อนแป๊บนึง
ขอต้อนรับนายทั้งสามท่านเข้าสู่เอานายมาแกง วันนี้นะคะเป็นการแข่งขันระหว่างเจ้านายและลูกน้องค่ะ ขอเปิดตัวทีมลูกน้องค่ะ
พื้นถึงกับสะเทือน
วันนี้นะคะเราจะมาดู skill การมีไหวพริบของเจ้านายและลูกน้องค่ะ ชื่อเกมว่า เอ๊ะหน้าพี่มีอะไรติดนะ
กติกาเกม เอ๊ะ หน้าพี่มีอะไรติดนะ ผู้เล่นทั้งสองฝั่งจะมีคำติดไว้ที่หน้าผากของตัวเอง โดยแต่ละฝั่งจะต้องทายให้ได้ว่าคำที่อยู่บนหน้าผากของตัวเองนั้น คือคำว่าอะไร โดยใช้วิธีถามคำถามจากฝั่งตรงข้าม ซึ่งผู้ตอบจะต้องตอบความจริง สลับกันถามไปมา หากฝั่งไหนตอบได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะ
โดยคู่แรกก็คือคู่พี่เจินค่ะ ให้พี่เจินเลือกเลยว่าอยากจะคู่กับใคร
ไม่อยากเลือกก่อนเลย เอาเจ้ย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 
และคู่แรกนะคะจะเป็นนายเจินแข่งกับน้องเจ้ยค่ะ ให้เลือกหมวดค่ะ1 2 3
เอา หมวดสอง
2นะคะได้แก่สถานที่ค่ะ
โอ้ยากแน่เลยอ่ะ
เริ่มค่ะ
เราไปสถานที่เนี้ยเราไปทำอะไรคะ
จะไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่
ฮะ
ไม่ได้หรอเนี่ย
โอ้โหมันก็ได้นะ
เอ้า
แวะขี้
แต่ไปทำอะไรก็ไม่ทำ
ยากไปปะ
ทำอะไรก็ได้
โอ้พี่เจนถาม
เจ้ยเคยไปไหมที่เนี้ย
เคยค่ะมันอยู่จังหวัดอะไรคะ
เออ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพอยู่จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
กรุงเทพค่ะ
เฮ้ยมัน
มันใกล้กับอะไรคะ
มันใกล้กับรถไฟฟ้ามันใกล้กับอะไร
ใกล้กับถนน
คนเขาไปทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
บางคนก็ไปกินข้าวนะคะพี่เจิน
อ๋อบางคนก็ไปกินข้าวใช่หรอใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่
กินได้ผมว่ากินได้ผมว่าที่นี่กินได้
ไม่เคยเจอคนทำไม่เคยเจอคนทำในนั้น เลย
มันเป็นสถานที่ศึกษาไหมคะ
เป็นสถานที่ศึกษา
เซนโจเซฟไอ้สัตว์
สถานที่ศึกษา
คนไปทำอะไรที่นี่มากที่สุดแบบถ้าไปที่นี่เราต้องทำอันนี้อ่ะ
ตอบระวัง
ถ่ายรูปค่ะ
ไม่
ไม่นะ
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ถ่ายรูปเยอะกว่าจริงๆพี่เพราะว่าอันดับนั้นน่ะทำแค่ครั้งเดียวแต่ถ่ายรูปอะหลายแชะนะ
ถ้านับเป็นแชะถ่ายรูปจะมากกว่าแต่ถ้านับจุดประสงค์ที่ไปไม่ใช่ถ่ายรูป
อันดับแรก
มึงไม่ได้ให้ตอบ ไม่ได้เล่นกับก่อนเล่นกับเจ้ยนี่เจ้ยมึงตอบความจริงกูมา ว่าจะไปทำอะไรที่นี่ อีกแล้วนะ
ไกด์แค่ไกด์เฉย
ก่อนไม่ต้องห้ามเขาห้ามช่วย
ปรับนะปรับนะ
เดี๋ยวรอบหน้า ใครอ่ะแกไม่อยากโดนกูไม่เล่นอะไรเหี้ยเลย
มึงดูกูไหมเนี่ย
เจ้ยไอ้
ไปเที่ยวค่ะ ต้องโดนคำใบ้ไหม
กติกาพิเศษค่ะจะต้องให้คำใบ้ที่แคบลงมา
ว่าย
ไปว่ายน้ำเหรอ
ๆว่ายน้ำว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำมีไม่กี่ที่หรอกกรุงเทพอะสระว่ายน้ำว่าย ดรีมเวิลด์ไม่ว่ายเพราะดรีมเวิลด์มีแต่หิมะ
ไม่แต่ละคำมันรู้เลยอ่ะเราจะแพ้ดิ
เนี่ยคนเอาชนะ
โหลดแอปเจนชนะก่อนแป๊บนึง
ส่อง
ส่องนี้ส่องอย่างนี้เหรอ
วัดพระแก้ว
ถูกต้อง ทำไมถึงคิดว่าเป็นวัดพระแก้วคะ
ก็ไหว้เที่ยวกรุงเทพ
แต่กินข้าวนะคะ
กินข้าวไปกินข้าวเนี่ย
คู่ต่อไปค่ะคุณจอยค่ะคุณจะเลือกแข่งกับใครคะ
พี่ ผมพูดเลยนะ งูอ่ะปล่อยให้ผม
มันเป็นงูทั้งคู่เลย
พอ
งูเล็กงูใหญ่
โอ้ยพี่รู้ได้ไงว่างูใครใหญ่
เจอกับเปียวค่ะ
ทีมลูกน้องให้เลือก
หนึ่ง
หมวดคนดังค่ะ
เฮ้ย โอ้
กูรอดไหมกูรอดไหม
เฮ้ยไม่แน่จอยชนะ
โหลดแอปจนชนะไป นะ ก่อนเอากระดาษทำอะไร
เอามาลองเฉยๆโต๊ะมันเลอะ
คู่พี่จอยกับพี่เปียวเริ่มค่ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายเพราะไหมร้องเพลงเพราะไหม
โคตรเพราะเป็นดารานักร้องนักแสดงเป็นอะไร
เป็นทุกอย่างที่พี่พูดเลยครับคนเดียวหรือหลายคน
เมื่อก่อนเป็นวงตอนนี้เดี่ยวเฮ้ยเขาตอบแบบ แฟกต์โคตรชัดเลยนะเปียวกูไม่มีโกงเลยนะ
ใช่
เขาตอบละเอียด ไอ้เหี้ยเป็นกรโกงกับจนชนะเธอ ศิลปินกลุ่มหรือศิลปินเดี่ยว
เมื่อก่อนกลุ่มแล้วก็เคยเดี่ยวด้วย ชื่อกี่พยางค์
สามชื่อกี่พยางค์
ชื่ออะไรวะ
ชื่อ
เอาแค่บนหน้าผากคุณเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะสามตอนนี้ร้องเพลงเป็นหลักหรือว่าแสดงเป็นหลัก
ร้องเพลงร้องทำธุรกิจเป็นหลักเนี่ย ให้ข้อมูลคือตอบแค่ร้องเพลงเฉยๆก็พอแล้ว
กดคำใบ้ให้พึมพำเพลงที่ทั้งสองฝั่งเป็นเจ้าของ
โอ้โห
อืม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 
โอ้โหเหี้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่จอยเอาจอยท
ดื้อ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 อะไรวะ
ดื้อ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 
เหรอ
Barbie Girl เหรอ
เมื่อกี้ที่ร้องอ่ะคือซ่าป่ะซ่าในแบบสั้นๆ
ก็ต้องตอบก็ต้องตอบ
อ่ะดีดูวี
ำยืนยันนะคะ
เออยืนยัน
ถูกต้องค่ะ
นี่คือติ๊กชิโร่เหรอ
มีแต่เปลืองน้ำตาเด้
รอบนี้เจ้านายชนะ หมวดของคู่นี้ก็คือ อาหารค่ะ
อยู่ภาคไหนอ่ะ
ได้ทุกภาคเลยพี่ อันนี้อาหารชาติอะไร
คิดว่าเป็นของพื้นบ้าน
ลองแกล้งๆถามแบบส่วนประกอบ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
มีนม
เฮ้ย
งงแล้ว
แล้วส่วนประกอบก็ดีเหมือนกันนะ น้อยมาก น้อยมาก
ส่วนประกอบหลักของอาหารอันเนี้ยมันคืออะไรพี่
เป็นเนื้อสัตว์เป็นแบบน้ำหรือเป็นแบบแห้ง
มันก็กึ่งกึ่งน้ำน้ำแห้ง
ลองตอบได้ปะ
อ่ะได้
สุกี้
ผิดค่ะ
ๆ สัตว์คือตัวอะไรพี่
เออ
ก็สัตว์มันทำได้ตั้งหลายเมนูเออ
วัวเหรอ
ใช่ครับพี่กรณ์วัวครับ
ใช้เนื้ออะไร
ใช้สัตว์ใช้สัตว์อะไร
เป็นสัตว์ลำตัวเป็นปล้อง
เป็นบ้องเหรอ
ใช่พี่ลำตัวเป็นปล้อง
สับเป็นกระดองเปล่า
ใช่ใช่เอาเต่ามาทำ
กระดอง
ใช่
กระดองเปล่า
คำใบ้ค่ะ ให้พูดวิธีการทำของมันตุ๋นต้มนึ่ง
ทอด
คลุก อะไรอย่างนี้
แล้วทำเป็นท่าทางได้ปะ
ก็ได้ ทีมช่วยได้ไหมทีมช่วยได้ไหม
คลุกคลุก
คิดว่าแบบ
ใช่ไหม
ยำยำ
ใช่ได้นะ
ของพี่เหรอ
ไฟแดงแดง
ข้าวผัดปู
ผิดค่ะ
ขอตอบบ้างยำเนื้อย่าง
ผิดค่ะ
ปูแบบผงกะหรี่
ถูกต้องค่ะ มีแมตช์อยู่โลกระหว่างนายเจินและพี่กรณ์ และหมวดที่พี่เจินและพี่กรณ์ได้นะคะ ก็คือหมวดตำนานค่ะ เริ่มค่ะ
เริ่ม
เป็นคนประเทศอะไร
เข้าใจว่าเป็นสัญชาติอเมริกันนะ คนไทยหรือต่างชาติ
เป็นคนไทยครับ
เราเป็นคนไทยเหรอ เขาตอบ พี่เบิร์ดธงชัย
ค่ะ ผิดค่ะ
เขาทำอาชีพอะไรครับ
เขาเป็นศิลปิน งั้นของคนนี้เป็นตำนานในด้านอะไร
ก็ทำให้คนมีความสุขเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
เป็นผู้ชาย ผลงานที่สร้างชื่อเสียงของเขาอะคืออะไรขนาดนั้น
ส้มตำ
เจ๊อะไรนะเจ๊อะไรนะ
เขาเล่นกีตาร์ปะ
จนว่าเขาน่าจะเล่นเครื่องดนตรีได้
ในการผู้ชายเขาเล่นได้หลายอย่างพี่กรณ์
เขาเล่นได้หลายอย่างผลงาน
ขอตอบก่อน
ตอบก่อนตอบก่อนตอบก่อน
เอลวิส เพรสลีย์
ผิดค่ะ
ขอตอบ
เจ๊ไฝยังอยู่เจ๊ไฝยัง
พุ่มพวงดวงจันทร์
ถูกต้องค่ะ
เราไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
เพราะว่าเราไม่มีแอปไง เราไม่มีแอปไง
โหลดแอปหรือยัง
โอ้เดี๋ยวโหลดเลยครับ
บทลงโทษคุณคืออะไรอะคะ
ผู้ที่แพ้นะคะจะต้องจุดเตาหมูกระทะวันนี้ค่ะ ฝากคลิปกันหน่อยจ้ะ
ฝากโหลดแอปพลิเคชัน ฝากรายการด้วยนะคะ เอานายมาแกง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะ
เย
ขอบคุณค่ะ
้
นี่ครับ คือโฉมหน้าของผู้แพ้ จุดไปจุดไปทำเป็นซ่าเป็นไง อันนี้จุดด้วยอะไรอ่ะ
เราส่องแดดมาแล้วก็ใช้เลนส์